ของกินบ้านเฮา เลือกเอาเต๊อะนาย เป็นของปื้นเมือง เป็นเรื่องสบาย ล้วนสปะมากมี ฟังฮือดีเนอ พังขยากจนเพอ มาบลืนน้ำลาย สวัสดีเจ้าใหม่สูงค่าสวัสดีเจ้าใหม่สูงค่ากู้คนกู้ท่านเลยกันละกันนะเจ้า มื้อนี้อร่อยแน่นอนนะเจ้าอภินันทนาการมาจากพี่สาวของน้องโอเดตเองนะเจ้าตำบะม่วงเจ้าตำบะม่วงก็ต้องมีผักกับเจ้า วันนี้มาสไตล์ผักสดแล้วก็ผักลวกเนอะเจ้า อันนี้กินมะม่วงก็ต้องกินกับผักละนะเจ้า ผักละนะคะ หรือว่าภาษาต่างกรุงเทพภาษากลางเพิ่นฮ้องว่าชะอมอินะเจ้า ใบพลูนะคะ หรือว่าภาษากำเมืองก็ฮ้องว่าผักแค หรือว่าใบปูลิงเจ้า นี่เนอะ ใบปูลิง แล้วก็ผักฮวนหมูเจ้าพี่น้องผักฮวนหมูลวกเจ้า เนี่ยกินตำมะม่วงมันต้องกินลำๆแล้วที่สำคัญพระเอกนางเอกของมันก็คือนี่เจ้า ข้าวนึ่งเจ้า ทุกสิ่งทุกอย่างนี้คุณอุไรพี่ศรีจัดให้นะคะ และตอนนี้พี่สาวของเราก็นั่งใส่ผักหวานนะเจ้า นั่งใส่ผักหวานอยู่นี่สวัสดีเจ้าแม่สุขาก่อน
สวัสดีเจ้า ไม่ซุ้มค่ะ
เจ้าฝากติดตามพี่สาวข้าเจ้าเจนเนอร์เจ้าล่ำบึดปะกันที่ปอยสั่งลองนะเจ้าเนาะบึดพี่สาวพี่สาวข้าเจ้าจะใส่ชุดไตไปแอลตัวโอเดสเนอะเจ้าเนาะ ผักหวานงามขนาดพี่เนื้อผักหวานนะเหรอ นี่จากอีแม่จากเจียงไฮ้นะเจ้าเลิศ งามก็เป็นแก่ของพี่นี่
มาแก่แล้วใส่ได้อยู่
อืม ใส่ได้อยู่เนาะเจ้าเนี่ยอยู่บ้านกับกินข้าวสองคนพี่น้องเลยนะเจ้าเนาะแต่พี่สาวกินแล้วข้าเจ้าจะได้กินแล้วนะเจ้า everybody หยอกเจ้าเนาะไม่พูดพร่ำทำเพลงนะคะวางกล้องแป๊บหนึ่งที่เอาเทิร์นมานี่แจ้นอย่างนะเพิ่นจะมาหันว่า ขออนุญาตชิมก่อนนะคะ อืมเหมาะ ลำ กับผัก
มีอยู่นะ
มีอยู่ไหมก่อน เหมาะ
เทใส่หมดก่อนเพราะอะไร
ใส่เกลือหนึ่งก่อนปีเพราะน้องใส่น้ำตาล น้องโอเดนมักหวานๆจ้ะมากินตำมะม่วงจ้อมกันค่ะ ของกินลำอยู่ที่คนมักถ้าไปยาขาดความฮัก มากินตำมะม่วงกับโอเดสแล้วก็ปีสีอุไรนะเจ้า มาเนอร์มาเนอร์ลำ ให้ภาพเล่าเรื่องนะคะ อาจมีภาพเสียงเนื้อหารสชาติและมีกลิ่นออกไปหาผู้ชมนะคะขออภัยด้วยค่ะ ก่อนล่ำลากันไปนะเจ้าลืมไปสิ่งหนึ่ง ทำสีเล็บมาใหม่ขออนุญาตอวดสีเล็บก่อนก่อนล่ำลานะเจ้า ทำสีเล็บมาใหม่สวยไหมคะคอมเมนต์มานะเจ้าขอบคุณทุกท่านที่เป็นกำลังใจและขอบคุณทุกท่านที่ติดตามน้องโอเดตเจ็ดสิบกันละกันนะเจ้า วันนี้ล่ำลากันไปก่อนสวัสดีเจ้าโชคดีมีเงินใช้ใหม่สูงค่ะ